<laughs> บอกว่าบ่ให้ไปนำก็อยากไปนำคัก ไปหาอยากหากิน มีเมียผู้ใดเป็นแบบนี้เนี่ย แนะนำแหน่เด้อครับเด้อ รุ่นนี้นี่ผลิตออกมาดู๋พร้อมแล้วผมว่า <laughs> ไป มันหมาน มันหมาน
หลังจากที่ได้กลับมาบ้านก็ได้มาหาอยากหากินอยู่ทางสารคามเนาะครับเนาะ เมียผู้ใดเป็นแบบนี้แหน่ก็บอกกันแหน่เด้อครับเด้อ บอกว่าให้อยู่บ้านอยู่กับลูก อยู่กับพ่อกับแม่ก็บ่อยู่นะครับ แต่ว่ามักหาอยากหากินขนาด ตอนนี้ก็กำลังขี่รถไปทาง มมส. ครับผม นัดอ้ายชายเพิ่นไว้ว่าสิไปหาอยากหากินนำเพิ่นนะ เพิ่นก็เป็นการต้อนรับที่ดีนะครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับ อ้ายเพิ่นก็ขี่มาแล้วก็พากันขี่ออกหมายครับผม มื้อนี้อ้ายเพิ่นก็นำทีมครับผม ว่ามีหมายเด็ดเป็นหมายข้าวนาปัง เฮาก็เกี่ยวครับผม เพิ่นก็พาขี่มาก็ถือว่าไกลเติบนะครับ จาก มมส. ไปอยู่ประมาณห่างกันประมาณ 30-40 โลครับผม ตอนนี้ก็พากันขี่เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศอีสานบ้านนาเฮานะ มันก็เป็นแต่มีความสุขขนาด เพราะว่าแต่ได้หาอยากหากิน ว่าแต่ได้ออกม่วนเบิด เดี๋ยวฮอดหมายแล้วเฮาจั่งว่ากันเนาะครับเนาะ ว่าสภาพเป็นจั่งใดครับ
สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวอีสานก็พามาหาเบิ่งหนูนะครับ เอาหนูออกจากนาเขาเจ้าก่อนนะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้กลับสารคามครับผม พากำลังมาหาเลาะหมาย โอ้ ฮ้อนคักครับผม เดี๋ยวมื้อนี้อยู่โกสุมนะครับ สิเข้าโกสุมมาหาใส่บ่วงกับสั่นตอกนะ แต่ว่ายังหาหมายบ่ทันได้พ้อ บ่ฮู้ว่าหนูแถวนาปัง บ่ฮู้ว่าสิไปอยู่ไส เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับว่าสิมีหรือบ่มี กับอากาศฮ้อนๆ ไปครับผม มื้อนี้มากับอ้ายชาย มากับแม่บ้านครับ มาออกกำลังกาย ไป เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับ อ่ะ ตอนนี้บ่าวอีสานก็ใส่แล้วเด้อครับเด้อ ตอนนี้ โอ้ เป็นเวลาสิ 6 โมงแล้วครับ ฮ้อนคัก อากาศ หมายก็เป็นหมายข้าวนาปังเขาเจ้า เฮาก็เกี่ยวครับผม ลางหม่องเขาเจ้าก็ไถนะครับ ก็มีหม่อง เป็นบางหม่องนะครับ เป็นบางหม่องที่ใส่ได้ หม่องบ่มีก็บ่มีนะครับ อ้ายลาวก็ปู๊นใส่อยู่ฝั่งทางพุ้นครับผม นะครับ ย่างหาหม่องใด ไฮ่ใดที่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็พอมี ส่วนไฮ่ใดที่เขาเจ้าไถก็บ่ค่อยมีครับผม เดี๋ยวมื้อแลงจั่งมาเบิ่งกันว่าผลงานเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะครับ ใส่บ่วงไปประมาณ 40 หลังนะครับ ใส่บ่วง 40 มื้อแลงก็ว่าสิเอาตอกมาลองเบิ่งพร้อมนะครับ เดี๋ยวก็จั่งถ้าเบิ่งกันครับผม เดี๋ยวตอนนี้ขอไปพักก่อนนะครับ เอ้ย อากาศฝนตกใหม่ครับ เดี๋ยวจั่งไปลุ้นนำกัน ตอนนี้ใส่บ่วงแล้วแล้วครับผม มาแวะร้านค้า มาแวะร้านค้า เติมพลังก่อน หิวข้าว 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 อ้ายเพิ่นมาซื้อน้ำแข็งครับ เอาไปตุนไว้ ไป ไปครับผม ไปครับผม หลังจากกินข้าวแล้ว หาเคาะตอกจักคราวก่อน แล้วมื้อนี้ก็มากับผา ผาคู่กาย ผาคู่กาย มากับแม่บ้าน บอกให้อยู่บ้านก็บ่อยากอยู่ อย่าไปคิดว่าสิอยู่ <laughs> ลุยอย่างเดียว ไป มื้อนี้เอาตอกมาเทสพร้อมนะครับ เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวก็คือให้เขานั่ง เดี๋ยวเอาตอกมาเทส เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตอกกันครับผมว่า สูตรนี้สิเป็นจั่งใดนะครับ เป็นตอกคู่กาย ออกแบบออกมาจากตอกคู่กายนะครับ ว่าสิลองเอามาเทสเบิ่งนี่ล่ะ สิเป็นจั่งใดดอกนะครับ นี่ เอามาสองคู่ เดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งกันครับผมว่าสิมีผลงานบ่นะครับ อากาศมันจะอึ้งตึงดีนะครับ ก็ถือว่าดี บ่คือวังเว็น วังเว็นฮ้อน ฮ้อนคัก โอเคครับผม เดี๋ยวเราจั่งไปเข้าหมายกันเนาะ ไปครับผม มาแม่บ้าน บอกให้อยู่บ้านก็บ่อยู่ โอเค ไว้ครับผม ข้ามคลองมาแต่ไกลๆ เลย ปูหนู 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 ป๊าด 2 นาที โอ้โห ปื๊ด เอา เดี๋ยว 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 ขออนุญาตกดก่อนครับ ผ่าน ผ่าน ปื๊ด โอ้โห โอ้โห โอ้ มาเบิ่งพี่น้อง ปูหนู ตัวแรกแหกหมานครับผม กับตอกคู่กาย เป็นหมายไอ้ป่ากกป่าผือครับผม แล่นมาข้ามคลองมาแต่ไกลๆ เลย เอ้ย หม่องนี้ก็โล่งๆ ซ้ำนะครับ หมุนขึ้นมาฮอดนี่เลย ซัดเอาซะ ผ่านครับผม แต้มแรกแหกหมาน บักกึก ไป เรียบร้อยครับผม แต้มสาม แต้มสองเลยไทย ตัวนี้เบรกมาบ่ทันแล้วผม มาโล่งๆ หมายโล่งๆ ขนาดสาดไฟใส่ตาก็ยังลูๆๆ มาอยู่ เอ้า โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดการครับ เรียบร้อยอีกแต้มหนึ่งครับผม หมายนี่ผมเล็งไว้ตั้งแต่หัวค่ำแล้ว เพราะว่าหม่องนี้คิดว่ามันเป็นหม่องเป่งน้ำ คิดว่าหนูมันสิมาหากินหม่องนี้ครับผม เป็นหญ้าฝน แล้วก็มีน้ำไหลลงนะครับผม ผมก็มายืนสั่นอยู่ข้างๆ บ่พอ 2 นาทีครับ รู้เรื่อง เอา เดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนครับ เรียบร้อยเลย โอ้ บักเอฟ บักเอฟ อ่ะ เดี๋ยวไปจัดการครับ มาครับผม เบิ่งผลงาน สี่แต้ม สี่แต้มงามๆ เลย ของอ้ายเพิ่นก็ห้าแต้มครับผม มีแต่หนูบุ้งงาม พลาดไปสามสี่ตัวอยู่ ถือว่าสุดยอด โอเคครับ เดี๋ยวจัดการก่อน ทุกคน
หลังจากที่กินข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2 ครับผม ก็ได้เวลาแล้วล่ะ เมื่อยแฮงนะครับ พากันเพลียแล้วตอนนี้ อ้ายลาวก็เอาเต็นท์มานะครับ ผมก็เอาเต็นท์มาคนละหลังนะครับ ก็นอนไผนอนมันนะครับ มื้ออื่นเช้าก็ค่อยว่ากันว่าสิมีผลงานอิหยังให้ได้เอาไปฝากพ่อเฒ่าบ่นะครับ พ่อเฒ่าก็ว่าอยากกินหนู เดี๋ยวเฮาจั่งไปเบิ่งกันมื้ออื่นเช้าครับผมว่าสิมีผลงานจักโตเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เบิ่งมาฮอดตอนนี้ ไป มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าฝันดีครับผม
9 โมงแล้วบ่
หลังจากได้พักผ่อนตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่งครับผม ก็พากันได้เก็บเต็นท์นะครับ เพื่อที่จะไปกู้บ่วงนะครับ ตอนนี้ก็พากันเคลียร์ของ เบิ่งของครับผม เช็คของว่าเฮาสิลืมอิหยังบ่ในการออกหมายแต่ละเทื่อนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยคือห้ามลืมของโดยเด็ดขาดครับผม เฮามา เพราะว่าเฮาก็มาไกลพร้อมนะครับ ก็ต้องเช็คของให้ละเอียดครับผมว่าลืมอิหยังบ่ เก็บอิหยังแหน่ ก็คือต้องเอาไปให้เบิด ขยงขยะก็เคลียร์ให้เรียบร้อยครับผม หลายคนที่เพิ่นเห็นเต็นท์แบบนี้นะครับ เพิ่นก็ว่าในการเก็บ เก็บยากบ่นะครับ เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดคลิปแนะนำวิธีการเก็บเต็นท์แบบนี้นะครับ เพราะว่าบอกเลยว่าถ้าคนเก็บบ่เป็นนี่คือเก็บยากอีหลีครับผม หลังจากเคลียร์ของแล้วแล้ว เฮาก็พากันไปเบิ่งบ่วงครับผมว่าสิหมานบ่หมาน
เมื่อคืนนอนหลับบ่เพิ่น
หลับดี
โอ้ เมียอีกเทื่อ 6 โมงเลย เดี๋ยวยังไปยามบ่วงนะครับ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใด เมื่อคืนบ่ได้จักโต จั่งถ้าเบิ่งรอบเช้าว่ามันสิมีหยังมาหาบ่ครับผม กับบรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้ย แดดดีแฮง ไปครับผม มาแล้วครับผม แต้มแรก เป็นหนูน้อยครับ หนูถืกบ่วงนะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดการครับ หมายทุ่งนา เขานาปังนะ มันหมานครับ มันหมาน เรียบร้อยครับผม หมายนี่บ่ค่อยพลาดนะครับ กับทางลงแบบนี้ ใส่ไปสองหลัง เรียบร้อยมาหลังหนึ่งครับ เมื่อคืนพานอยู่ เอา เดี๋ยวขออนุญาตจัดการ พอเพิ่นมาตัดหญ้า ว่าตัดถืกบ่วงบ่ บ่ได้ถืก บ่ได้ถืก นี่ครับ เพิ่นมาตัดหญ้าอยู่ข้างเทิง มา มันหมานครับ มาอีกแต้มครับผม เหลือสองหลังสุดท้าย โอ้ หนูน้อยนะ คันหนูบ่วงก็จะมีประมาณนี้แหละครับ มา เดี๋ยวขออนุญาตจัดการ หลังนี้ก็ใส่ นี่ละ
หลังจากที่กู้บ่วงมาแล้วนะ ก็ได้หนูน้อยมาสามโตครับผม หนูถืกบ่วงมีแต่รุ่นท่อถ่านไฟฉายเลยนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้หยังจักโตเลยนะครับ หนูบ่วงนะ ก็มาได้รอบเช้าครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนของอ้ายลาวนะครับ เพิ่นก็ยังกู้บ่วงอยู่ครับผม ผมก็แนมไปไกลๆ ก็เห็นแต่เสื้อดำๆ ครับผม เดี๋ยวเฮาจั่งไปเบิ่งกันว่าอ้ายลาวสิหมานบ่ครับ
เดี๋ยวถ่าอ้ายลาว เดี๋ยวนี้พอดีอ้ายลาวมาแล้ว มาเบิ่งว่าหมานบ่ มีบ่ครับ โอ้ ผมได้หนูน้อยสามตัว
โอ้
เคาะเลย เอาเคาะเลย ได้ก็ตาย กินบ่ได้ก็เปลี่ยนนะครับผม นี่ งามแฮงนะครับ ของอ้ายชายเพิ่นเอามาให้ ตัวนี้ของพรานเต้ยนะครับ อีสานบ้านนาสตูดิโอนะครับ 33 ใบ ผู้ใดมักแบบใหญ่ๆ จับถนัดมือนะครับ ม่วนแฮง มักคัก โอเคครับผม มื้อนี้ก็หมานอยู่ ได้กินย้อนตอกอีหลี ได้หนูน้อยสามตัวนะครับ ไอ้หนูตอกได้สี่ บ่วงได้สาม รวมเป็นเจ็ด ก็ถือว่าไคนะ แต่ว่าบ่วงมีแต่ตัวท่อถ่านไฟฉายนี่นะครับ แต่ว่าได้กินย้อนตอกก็โอเคครับผม เดี๋ยวฤดูกาลหน้าหรือจั่งใดนี่ หนูถือว่าหลายครับ หนูทางนี้ ทางโกสุมแม่นบ่อ้าย ทางโกสุม สิเข้าโกสุมแล้ว ถือว่าหนูมีแต่ตัวงาม เมื่อคืนก็พลาดไปสองสามตัว บ่เป็นหยัง ธรรมดา โอเคครับผม คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ ไปครับผม ออกเดินทาง อ้ายเพิ่นก็สิกลับนะครับ มันหมานกันทุกคนอยู่ บรรยากาศ เดี๋ยวฤดูเปิดฤดูนี่น่าสิคักอยู่ครับ หนูแถวนี้ เดี๋ยวเราจะว่ากัน มื้อนี้มาได้ส่ำนี้ก็ถือว่า อู้ คักๆ ครับผม หนูมีตัวใหญ่ ไป สวัสดีครับ
ไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่ให้กำลังใจบ่าวอีสาน ผมก็สิพยายามเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมานะครับผม มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ